นานแล้วแต่ว่า คือสองสามปีที่ผ่านมาเวลาบอกจะทำซิทคอมอ่ะคนจะแนะนำว่าอย่าทำเขาบอกว่าแต่เหมือนเหมือนซิทคอมมันไม่มีคนดูแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ใช้ทุนเยอะ ขายยากอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ ผมยังอยากทำอยู่ดีผมรู้สึกว่ามัน entertain อ่ะเรายังคิดถึง feel นั้นอยู่แล้วผมว่าเมืองนอกยังมีอยู่เลยเอ๊ะทำไมเราจะทำไม่ได้เราก็เลยลองก็แบบก็กว่าจะ develop กว่าจะเจอทีมแล้วก็แบบกว่าจะได้นักแสดงล็อตนี้ก็ ก็นานอยู่ สุดท้ายมันก็ถึงวันนี้แบบเห็น teaser มาก็ดีใจรู้สึกว่าเออผมว่ามันน่าจะเป็น อีกทางเลือกหนึ่งที่เขาเรียกว่าสร้างความบันเทิงให้แฟนๆคนไทยก่อนแล้วกันเนาะแล้วเราก็มีแฟนๆต่างประเทศซึ่งแบบอยากให้เขาเข้าใจความสนุกแบบไทยแลนด์นะครับ ก็ก็หวังว่า
มีคนเตือนแล้วทำไมดึงยังดื้อที่อยากจะทำ
เออนั่นสิ <laughs> ผมว่ามันต้องมันก็ต้องมีคน ทำให้มันยังไปต่อได้นะผมว่ามันยังมีพื้นที่อยู่อะไรเงี้ยก็ยังโชคดีที่รู้สึกว่ายังมีคนสนับสนุนยังมีแบบนักแสดงที่อาจจะไม่ได้อยู่ในค่ายเราด้วยซ้ำอย่างเงี้ยมามาร่วมกันมามาสนุกไปด้วยกันผมว่าลองดูสักตั้ง ตั้งนี้ก็ยี่สิบกว่า อี พี อยู่นะครับ <laughs> ก็ลองดูว่าแบบเอ้ยคนจะเข้าใจไหมแต่สำหรับเราในมุมของคนทำงานอย่างที่ ที่บอกผมว่าพวกเราก็สนุกแล้วอะ เราไปออกกองก็สนุกเราเห็น cutting ก็สนุกตอนนี้ผมเห็น teaser ผมแบบผมมีความสุขมากครับ
การหยิบโปรเจกต์นี้มา develop มันมีความยากขนาดไหน เพราะว่าอย่างถ้าทีมเขียนบททีมนักแสดงหรือมันก็ทีมผู้กำกับหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมว่าโจทย์หนึ่งคือสิ่งที่ผมเรียนรู้ว่าเราไม่สามารถ ทำความสนุกในแบบที่เขาเคยทำกันได้เพราะว่าถ้าเขาเคยทำแล้วมันดีแล้วอ่ะเราไปทำแบบเดิมอ่ะไม่มีทางที่คนจะรู้สึกอินแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันเลยยากตรงที่ว่าเราต้องคิดอะไรที่แบบ เราเชื่อในแบบของเราแบบใหม่ๆโอเคมันมี sense ในสิ่งที่ซิทคอมมันเคยเป็นแต่ณวันนี้เราต้องทำให้โลกยุคปัจจุบันกับคนปัจจุบันเขาเขาพากันไปได้แล้วก็คนที่ยังชอบซิทคอมยุคนั้นก็ยังรู้สึกเข้าถึงได้ด้วยอันนี้ผมว่ามันก็ก็เป็นโจทย์ที่ยากตรงนี้ครับแล้วก็เรื่องการลงทุนเพราะว่าเราก็ไม่อยากได้ซิทคอมที่แบบภาพมัน ไม่เหมือนซีรีส์เรายังได้ซิทคอมที่ภาพเป็นซีรีส์อยู่เรื่องนี้เราก็มี ดี โอ พี มีหลายกล้องอะไรอย่างเงี้ยเสื้อผงเสื้อผ้าทุกอย่างเราก็เต็มที่ก็ก็หวังว่าอันนี้แหละมันจะพาให้คนที่แบบอาจจะยังแบบรู้สึกว่าเฮ้ยซิทคอมมันหายไปแล้วกลับมาลองดูกันเปิดใจดูกันครับ
นักแสดงเราเป็นยังไงนะแนะนำตัวกันหน่อยนะพี่บอย
ผมอ่ะเอางี้ผมมาเป็นแฟนคลับ
เริ่ม เริ่มทีละคน
ล็อตนี้ก่อนคือปันเนี่ยใครอาจจะไม่รู้ผมสนิทกับน้องมาก แบบซ่อนๆที่ผ่านมาสนิทกันแบบซ่อนๆเราเจอกันบ่อยอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าเขาเป็นนักแสดงที่เก่งตั้งแต่เด็กเนาะ ตั้งแต่ลัดดาแลนด์อะนึกภาพได้เรารู้สึกเฮ้ยแต่ว่าเวลาเราเจอเขาโคตรตลกเลยเด็กคนเนี้ยก็เลยเอามาเชิญมาแล้วก็ เออกับนินิวนี่คือผมเป็นแฟนคลับเขาตั้งแต่เขาแบบตั้งแต่นินิวเป็นสตูดจ็อบอะ ผมดูเขาจนแบบเห็นพัฒนาการเขาจนเขาแบบ เป็นคริสติน่าแซ่แต้ซึ่งเราอะสนใจเขามาก่อนอยู่แล้วก็เลยแบบเออดีใจส่วนพี่ป๊อกไม่ต้องพูดถึงใครไม่ชอบบ้าง ผมว่าในวงการบันเทิงไม่ว่าจะเป็นคนทำงานหรือว่า คนที่เป็นแฟนๆอ่ะทุกคนชื่นชมนักแสดงคนนี้หมดแล้วผมว่าผมก็ตามดูคลิปที่พี่ป๊อกเขาออกรายการออนไลน์ผมรู้สึกว่าเรามี sense ใกล้เคียงกันในมุมของความสนุกแบบเราอะไรเงี้ยแบบ BeOnCloud ก็เลยไปให้ทีมไปเชิญมาครับแล้วก็พี่ชอผู้กำกับอะไรก็ฝนเนี่ยฝนที่ผมต้องพูดถึงว่า ผมชอบเขาจริงๆคือโอเค คือ character เขาชัดแต่ว่าวิธีการทำงานของฝนนะเขาเต็มที่จริงๆแล้วเขาเขาเขามี vision อย่างเงี้ยครับเขาก็พาหลายคนไปได้แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยงั้นเราร่วมกันพาซิทคอมเพราะถ้าเกิดซิทคอมมันไปได้มันจะพาคนไปอีกเยอะเลย ส่วนนักแสดงใน BeOnCloud ผมว่าทุกคนรู้จักพวกเขาอยู่แล้วว่าผมก็พยายามทำเต็มที่สำหรับคนที่เราคิดว่าเขาไปกับโปรเจกต์ไหนได้เราก็ support เต็มที่ ไบเบิลตลกนะครับเอาจริงแล้ว
จริงเหรอคุณว่าคุณตลกเหรอ
จริงเหรอไบเบิล
จริงก็ตลกแบบพูดบนเวทีนั่นแหละครับเขาเป็นคนอย่างนั้น
คิดว่า ครับผม
ทำไมหยิบเรื่องราวของสายการบินมาทำเป็นซิทคอม
ผมเป็นคนชอบขึ้นเครื่องบินสังเกตได้ผมเดินทางบ่อยผมรู้สึกว่าบนเครื่องบินมันตลกดีอะแล้วมันเกิดเรื่องตลอดเพราะว่าคนมันเปลี่ยนตลอดเลยผู้โดยสารขึ้นมาใหม่ตลอดแล้วผมรู้สึกว่าโอเคสิ่งนี้แหละจะทำให้เรามีความกว้างในการแบบสร้างเรื่องไปเรื่อยๆคือซิทคอมเรามันไม่ใช่แบบ ไม่มีเรื่องเลยนะครับมันมีเส้นเรื่องแล้วมันก็เซอร์ไพรส์เราไปเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าคนที่จะเข้ามาเติมเส้นเรื่องมันสนุกอะเป็นใครบ้างเรื่องเนื้อหาเป็นยังไงบ้างผมว่าอันเนี้ยมันเพราะว่าเราใช้ทีมเขียนบทเยอะมาก ครับ
ได้แคสนี้ค่ะพี่ป๊อกค่ะ
พี่ขอเริ่มที่พี่ป๊อกก่อนแล้วกันครับ
ค่ะ
เจ้าของสายการบินเลยนะคะ
การบิน
ใช่ค่ะมา
สวยและรวยมาก
พี่ป๊อกมาตรงกลางหน่อยก็ได้ครับ
เออพี่ป๊อปมากัน งั้นงั้นผมขอออกไปก่อนนะ
ได้ครับพี่ปอได้เลยครับ
เออไปเลย
ค่ะ
เดี๋ยวอ่ะพี่ป๊อกสวยและรวยมากค่ะแต่ว่าแต่ว่ารู้
เอ่อรวยจริงหรือเปล่าไม่แน่ใจ
อ่า
ค่ะ
แต่แต่ในฐานะสายการบินรับมือลูกเรือเหล่านี้ไหวไหมครับพี่ป๊อก
คือจริงๆมันมี มันมีเส้นเรื่องที่ซับซ้อนกว่านั้นนิดนึง ตอนนี้เราจะยังไม่บอกละกันว่ายังไงแต่ว่าอ่า จะบอกว่ามันมีสายการบินที่เป็นคู่แข่งกัน แล้วมันก็จะมีเรื่องที่เกิดขึ้นนิดนึงค่ะ ซึ่งเราเป็นผู้บริหารค่ะ เราก็บงการอยู่ แต่ว่าเป็นการบงการที่ไม่รู้ว่าจะ สำเร็จไหมใช่
การกลับมาเล่นซิทคอมอีกครั้งสำหรับพี่ป๊อกเป็นไง
ยากมาก ยากมากซิทคอมนี่คือแทบจะเป็นจุดที่ จุดสูงสุดของความยากในการเล่นละครแล้ว อย่างเรื่องดราม่าหรืออะไรเงี้ยมันเป็นการ แสดงออกในในแบบหนึ่ง แต่อย่างซิทคอมเนี่ย การเล่นตลก ให้ให้คนขำเนี่ยมันยาก วันแรกของการไปเข้าฉากเนี่ยเรารู้สึกว่าเราค่อนข้างเครียด เพราะว่าเราก็ล้างมือจาก จากซิทคอมมานาน เพราะฉะนั้นแต่ว่าแล้วซิทคอมเนี่ยที่จุดสำคัญที่สุดก็คือเพื่อนร่วมงาน ทุกคนมันต้องไปด้วยกันแล้วก็รับส่งมุก ซึ่งก็ในช่วงแรกก็มีการปรับจูนกันนิดหน่อย แต่คิดว่าหลังจากที่ถ่ายไปแล้วเนี่ยทุกคนดูเข้าขากันดีมาก ก็น่าจะไปได้ดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมละ
มันเป็นหนักส่วนไหนคะเอ่อนักแสดงหรือว่าบทที่ได้รับมาคะ
จริงๆมันมันมันองค์รวมค่ะ เพราะว่าตัวบทที่มาเนี่ยมันมันดีมากๆอยู่แล้ว แต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของนักแสดงแล้วล่ะว่าเราจะทำยังไงให้ถ่ายทอดบทออกมาได้ใกล้เคียงที่สุด เพราะว่าบางทีเราเล่นจังหวะที่มันพลาดไปสักสองสองจังหวะเนี่ยมันจะไม่ตลกละหรือว่าเราเร็วเกินไปกว่านั้น หรือว่าคำพูดที่มันมากหรือน้อยไปกว่านั้น มันก็อาจจะทำให้ทุกอย่างเสียได้
ซิทคอมสมัยนู้นตอนพี่ป๊อกเล่นแรกกับตอนนี้แตกต่างกันยังไง
จริงๆแล้วเรื่องนี้มันจะมีกลิ่นอายของซิทคอมแบบ old school นิดนึงตรงที่ว่ามันเป็นมุกตลกคลาสสิก ซึ่งความคลาสสิกเนี้ยที่มันขายได้มายาวนาน แล้วปอก็เชื่อว่ามันยังขายได้อยู่ และเชื่อว่าทุกคนน่าจะสนุกไปกับเราด้วย เพราะว่าบางทีด้วยการรับส่งมุกแบบนี้เพราะว่ามันมีมันมีความชัดเจน มันก็เลยทำให้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคลิกแล้วก็อยู่ได้ยาวนานแล้วคิดว่าคนดูเนี่ยจะเข้าใจโดยง่ายด้วย เพราะว่าถ้าเผื่อมันดีสักอย่างแล้วคนดูก็จะชอบ
ปันปันหน่อยครับ พี่พี่ปอนเขาการันตีเมื่อกี้ว่าเขาเป็นคนเก่งมาก
ค่ะ โอ้โห ไม่ก็ซิทคอมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะยากเหมือนที่พี่ป๊อกบอกอะค่ะ คือด้วยความที่จังหวะมันจะค่อนข้างโบ๊ะบะมาก
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นหลาย take แล้วไม่ผ่านอะมันจะแห้ง
อืม
มันจะมันจะค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นนะส่วนใหญ่แล้วอะ take แรกไม่เกินสอง take เนี่ยควรจะผ่านแล้ว แล้วสคริปต์ทุกอย่าง beat มันต้องเป๊ะ แล้วด้วยความเป็นซิทคอมเราไม่ได้มีเวลาที่จะแบบมานั่งปั้นมานั่ง
ใช่
หลาย cut อะไรเงี้ยมันต้อง take เดียวผ่าน take เดียวผ่านเพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องแบบกับตั้งใจแล้วก็แบบค่อนข้างจูนกันให้ได้ค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าทีมเนี้ยนักแสดงทุกคนสามารถที่จะจูนกันได้แล้วก็ take เดียวผ่านปึ้งๆแล้วก็ตลกมากด้วยค่ะ เราจะได้ยินเสียงแบบหัวเราะมาจากมอนิเตอร์ไกลๆตลอดเวลาที่เราเล่นไม่ใช่เราหัวเราะนะผู้กำกับทีมงานหัวเราะกันค่ะใช่ตลกมากเลยค่ะ
ตัวละครตัวนี้สำหรับปันปันเป็นไงมันต้อง challenge ตัวเองขนาดไหน
<laughs> ไม่ใช่เลยเลยเป็นตัวเองเป็นคนสวย
เอาเป็นตัวเองเลยเหรอ
แค่นั้นเลย <laughs> ไม่ก็ก็ถือว่าติดกิ๊บก็เป็นตัวละครที่ตลกอะค่ะ คือเหมือนกับว่า เขาเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง แต่ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่โกะแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเด๋อๆประมาณหนึ่งแต่เขาไม่รู้ตัวว่าเขาเป็นอย่างนั้นเขาก็จะเป็นคนแบบค่อนข้าง มั่นหน้าตลอดเวลาเหมือนตัวจริงเรา
อาร์มเบอร์เนี่ยอยู่
เบิร์ด
ครับผม
ครั้งแรกไม่ฮะ
ก็จริงๆทุกอย่างใหม่หมดเลยครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่อ่าได้เล่นซิทคอมแล้วก็ รู้สึกกดดันนิดนึงเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยอ่าถนัดเรื่องมุกไทยเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอตัวละครของออนิวเนี่ยมันเป็นตัวละครที่แบบว่า
อ่า
เล่นเล่นแบบมุกแบบว่าหน้าตายอะไรเงี้ยผมก็คิดว่ามัน ผมก็แค่ต้องรับทุกอย่างแล้วก็อ่าเชื่อใน เชื่อในความหมายของบทอะคือแบบอ่านอ่านบทให้เข้าใจแล้วก็พยายามตีโจทย์ให้ได้ผม
บทมายากไหมครับแบบนี้สำหรับ
คิดว่ายากครับผมแต่ว่าก็ ก็สนุกดีมันท้าทายดีครับผมก็ลองอะไรใหม่
เจอ improvise ในกองไหมฮะ
ๆมีครับผมมี
ชี้ไปเลย
เออรับมือรับมือทันไหมเวลาเจอ improvise
คิดว่าผมก็ต้องต้องรับมือตามตัวละครนะเพราะว่าถ้าตัวละครไม่เข้าใจ อย่างผมไม่เข้าใจผมก็ต้องเล่น <laughs> เล่นแบบนั้นนะผมว่าตัวละครเขาไม่เข้าใจ
ในแก๊งนี้ใครรับมือยากสุดสำหรับไบเบิลของเรา
ทุกคน ผมว่า ไม่มีใครไม่มีใครเกินกว่าใครครับทุกคนเก่งหมดทุกคนเก่งหมดครับผม
จะทันไหมไบเบิ้ลลูก
ไม่ทันอยู่แล้วผมว่าไม่เพราะฉะนั้นผมอ่าไม่ไม่แข่ง รู้อยู่แล้วว่าไม่ทันผม
ก็เลยเปิดรับหมดเลย
ครับผมเปิดรับหมดเลย
อ่ะพี่ไมค์ครับพี่ไมค์ก็อยาก
ครับ
พี่ไมค์
ครับ
นะเอาซิทคอมเรื่องนี้พี่ไมค์
อ๋อ ก็ จริงๆผมว่าสนุกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกบนเวทีว่าตอน ตอนที่เราพักอ่ะเราก็แบบว่าแอบไปดูหลังมอนิเตอร์เฮ้ยมันมันตลกว่ะคือต้องบอกว่านักแสดง main อ่ะคือเจ็ดคนแต่ว่านักแสดงรับเชิญแล้วก็ที่ไม่รับเชิญพี่ๆเอ่อนักแสดงสมทบที่เป็นตัวประกอบเนี่ยก็อีกเยอะมากการถ่ายอ่ะมันไม่เหมือน คือผมมาแปลกใจอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตอนไปถ่ายปุ๊บเฮ้ยมันไม่เหมือนภาพแรกที่เราจินตนาการมันมีความละเอียด อยู่ในนั้นเยอะมันมีความสวยงามมันมีความแบบเฮ้ยมึงเก็บเยอะขนาดนี้จริงเหรอวะ
จริงเพราะว่าเพราะว่าธรรมดาแล้วเราจะคิดว่าพอซิทคอมอะภาพมันจะดูแห้งๆแต่ว่าอันเนี้ยภาพเป็นเหมือนซีรีส์ซึ่งตอนแรกที่เข้ากองไปอะเรายังดูไปดูมอนิเตอร์แล้วบอกเฮ้ยใช้ภาพอย่างนี้จริงเหรอเออซึ่งเขาใช้อย่างนี้จริงๆแต่ว่ามันเป็นการมันเป็นวิธีการเล่นแบบแบบคลาสสิกแต่ภาพที่ให้มาเนี่ยเป็นภาพแบบใหม่
ใช่คือ
เขาใช้ใช้สี่กล้องอ่ะ
ใช่สิผมตกใจผมไม่รู้ว่าเรื่องอื่นใช้กี่กล้องครับเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่ว่าเขามาเพิ่มสี่กล้องผมแบบเฮ้ยตกใจแล้วก็ วิธีการถ่ายคือเขาปล่อยฟรีคือตัวบทเขาไม่ได้มีคือการถ่ายครั้งแรกเราไม่ได้ทำเวิร์กช็อปไม่ได้แบบเฮ้ยต้องมานั่นนู่นนี่กันเขาปล่อยให้แบบเรา เราทำยังไงมาคิดยังไงตัวละครก็ซัดไปเลยแต่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยขนาดเราไม่ได้แบบเวิร์กช็อปไม่ได้มา ต้องเป็นแนวทางเดียวกันแล้วเนี่ยเคมีของแต่ละคนก็ก็เห็น potential ของความสนุกที่ผมเห็นนะครับ
ตัวละครตัวนี้คือดอกไม้
ตัวละครตัวนี้จริง
เละเทะ
ใช่ เราว่า
ๆค่อนข้าง เป็นคัสเป็นเป็นคนที่ เอ่อเป็นทั้งคาสโนวาคาสโนวีในคนเดียวกันทั้งคาสโนวาคาสโนวีคือเอ่อในโปสเตอร์อาจจะรู้สึกเอ้ยเขาเป็นคาสโนวีปะวะแต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นทุกอย่างเลยเป็นความหลากหลายของความคิดความหลากหลายของเฮ้ยตัวตนและการแสดงออกบนเครื่องบิน ตั้งว่าไอ้ไอ้ไอ้คนเนี้ยมันก็มีเสน่ห์แบบหนึ่งคนอื่นก็มีเสน่ห์อีกแบบหนึ่งซึ่งมันรวมกันมันผมว่ามันสนุก แล้วก็ improvise เขาก็ปล่อย improvise ก็ไม่ตัดบทอะไรเราใช้ไม่ใช้หรือเปล่าไม่รู้แต่เขาก็ปล่อย
หลากหลายสถานการณ์บนเครื่องนี่มาจากประสบการณ์ตรงมั้งไหมฮะ
มาแชร์
เอาไปแชร์
บ้างไหม
ยังไม่ได้แชร์คนเขียนบทแต่ว่าจากบทที่เล่นมาเนี่ยสามตอนนะเนาะที่เราแสดงไปก็มันมีคล้ายๆที่เห็นบนเครื่องบินอยู่บ้าง ไอไอเอ่อ บอกได้ปะวะไอไอไอเสียงที่แบบว่า อะไรโต๊ะโต๊ะเออเฮิมอะไรในเครื่องเราเคยได้ยินจริงๆครั้งหนึ่งตอนเราอยู่อเมริกาตอนเราเด็กๆแล้วก็แบบเฮ้ยมันมีงั้นจริงนี่ว่าเขาก็เอามาใช้ จริงๆผมว่าเสน่ห์เรื่องนี้มัน คือมันมีความสนุกมันมีความ real และ surreal และที่สำคัญมันมีนักแสดงที่หลากหลายทุกตอนมี มีแขกรับเชิญใหม่ๆซึ่ง เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอัปเดตสถานการณ์ตลอดเวลาครับ
ต่อเลยลูก
นี่ออกมาลูก
เอามาค่ะเอามาทางนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเป็นนางเอกนะเรื่องเนี้ย
เราเออเราเป็นนางเอกของเรื่องใช่ไหม
รองเท้ารองเท้าหายไปไหน
สวัสดีค่ะ
เราเป็นนางเอกใช่ไหม
ใช่ค่ะพระ <laughs> จริงแล้วเป็นพระเอกค่ะ
เป็นไงบ้างกับการทำงานของเรื่องนี้นิว
จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นซิทคอมเรื่องแรกเลยที่แบบรับเล่นจริง ๆ คือก็ ก็แอบเกรงเพราะว่า พอดู list รายชื่อนักแสดงแล้วคือแบบอย่างพี่ป๊อกอย่างนี้อย่างแบบปันปานอย่างเงี้ย คือเจอน้องตอนแบบ fitting อ่ะคือเราก็ยังไม่ได้คุยกับน้องคือแบบ เนาะเราก็เกรงอ่ะเนาะก็ปันปานอ่ะเราก็แบบเกรงแต่พอแบบได้เริ่มเข้าซีนด้วยกันอะไรเงี้ยเออน้องน่ารักแล้วก็มันก็เลยทำให้ทุกอย่างมัน flow ขึ้นแล้วก็ ไหลไปเรื่อยนอกบทอะไรเล่นไปเรื่อยเปื่อยเป็นตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จุดยากไหมสำหรับ เรื่องนี้
คือจุดที่ยากจริงๆ คือการเดินทางไปถ่ายค่ะ เพราะว่าเราเดิน ไม่ใช่ค่ะ เราไปทางพระรามสอง
มันไกล
อ๋อ
มันไกล
เรากลัวมันพัง
ต้องสวดมนต์
เสียงเสียงตะวัน
ตลอดเวลา
ใช
อ๋อ่ เส้นพระรามสอง
แต่ดูเคมีบนเวทีเมื่อแล้วเมื่อกี้แล้วเหมือนไม่ใช่มือใหม่เลยนะ
อะไรนะคะ
เหมือนไม่ใช่มือใหม่ในการ
ดูเคมีเหมือนไม่มือใหม่เลยการเล่น
อ๋อตอนตอนนี้แบบเริ่มรู้จักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เป็นไงฮะเราใช้มุกส่วนตัวเยอะไหม
ก็มีมีบ้างแบบเออบางทีแบบเราอยากเล่นอะไรจากบทอะไรเงี้ยเราก็จะไปคุยกับผู้กำกับว่าเออหนูเล่นเสริมตรงนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เพื่อ หนูจะคู่กับน้องเอิร์กเพราะว่าแบบก็ ประมาณกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะทันกัน
มีมีการแบบว่าใต้โต๊ะคนเขียนบทไหมคะว่าแบบเพิ่มเพิ่มบทเยอะๆโอ้
จริงอยากให้มี love scene
ถ้าถ้า
อ่ะเดี๋ยว
อยาก
ถ้า
เดี๋ยวก่อน
เสิร์ฟอยาก
เริ่มอยากเริ่มกับ
ถ้า love
เสิร์ฟ
เริ่มที่ใครปันปัน
ใครคะ เริ่มกับใคร
ถ้า love scene
จริงๆไม่ติดเลยนะคะ
ตรงนี้เลยนี่เลยนี่เลย
โอ้ย
อุ๊ย
เอ้ย
จิ้นปะเนี่ย แต่เป็นจิ้นส้มนะคะ
ยังไงทีพีก็ออกมาแล้วเดี๋ยว
คิวพีเอาคิวพีอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ
ทีพีมาไปถึงทีพีเลยค่ะเป็นไงบ้างเราก็มือใหม่
ครับ
น้องใหม่
เลย น้องใหม่เลย
ใช่ครับผมก็เป็น งานแรกของผมด้วยเนอะส่วนตัวก็ไม่เคยมีประสบการณ์ด้านประสบการณ์ด้านนี้เลย แล้วก็เป็นเหมือนอะไรที่เรา เหมือนเราเปิดโลกใหม่อ่ะ เพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยก็เหมือนมีความสนใจที่อยากจะทำด้านนี้เหมือนกันแต่เพียงแค่ว่าเอ่อเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้คิดถึงด้านนี้ แต่พอลองมาได้ทำจริงๆอ่ะ มันมีความสุข ซิทคอมก็เป็นอะไรที่ผมอ่ะเคย เอ่อ เคยดูมาบ้างนะแต่ก็ไม่ได้แบบว่าตั้งใจดูทั้งหมด จนกระทั่งได้มาทำครั้งเนี้ยเราได้รู้จักซิทคอมจริงๆว่ามันคืออะไรจังหวะคืออะไร เอ่อการแสดงการเข้าใจอารมณ์ของตัวละครเนี่ยคืออะไร มันทำให้ผมได้รู้ว่าเออว่ะการ การแสดงหรือว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยมันละเอียดอ่อนและลึกซึ้งมาก ครับผม
รับมือพี่ๆในกองเขาไหวไหม
ไหวไหวครับผม
ไหวไหม
ผมไม่รู้ว่าพี่ๆเขารับมือผมไหวหรือเปล่า
เป็นไงเวลาเขาโยนมุกโยนอะไรมาเลย
ผมก็แบบ มึนผมยอมรับว่าผมมึนนะแล้วก็ฟังคำหนึ่งแล้วก็วิเคราะห์ ถ้าเกิดไม่ได้ผมก็เล่นเออเลยอุ๊ย
จังหวะได้ไหม
จังหวะตอนแรกๆอ่ะผมยังไม่รู้นะแต่พอเล่นไปสักตอนสองตอนพอเริ่มชินเริ่มโฟลว์เนี่ย เริ่มได้เริ่มเข้าใจแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยจังหวะเป็นยังไงผมต้องเล่นตรงไหน แล้วก็ทำยังไงให้มันสนุก
เป็นไง
หล่อไหม
หล่อมาก แต่น้องยังเด็กอยู่
อ่าแล้วยังไงเออเข้ามาเลยค่ะ
ค่ะ
เชิญครับพี่
เป็นไงฮะเออสำหรับเรื่องนี้
เชิญครับพี่ชบา
สนุกค่ะ หนูตอนแรกหนูคิดว่าแบบมันจะยากเนาะเพราะบทเขาให้มาทีเป็นเล่มๆเลยอะแต่พอเราอ่านปุ๊บอ้าวคำพูดเหมือนที่เราพูดที่บ้านเลย มันค่อนข้างเข้าปากมาก ก็รู้สึกว่าง่ายแล้วยิ่งเล่นกับพี่นินิวเป็นแบบคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแบบรู้สึกว่าง่ายแล้วก็สนุกด้วย
มันต้องเตรียมอะไรบ้างไหมเออเวลาเพราะนี้คู่เรานี่นิวก็ไม่ธรรมดาไง
คือหนูรู้สึกว่าการเตรียมของหนูคือต้องนอนให้เยอะที่สุด เพราะว่าพอไปเจอพี่นิวเขาชอบเสริมบทพูดอะไรไปเรื่อย เราต้องตามให้ทันความเร็วของสมอง ถ้าเรานอนน้อยเราอาจจะช็อตได้ ใช่
ถ้านอนน้อยตามเขาไม่ทันแน่
ตามไม่ทันแน่ๆเพราะเขาพูดอะไรไปเรื่อยไป บทมีหนึ่งหน้าเขาพูดไปสิบห้าหน้า แต่งเอง ใช่ค่ะ
แต่แล้ว คุณมีนักแสดงน้องๆนะครับเป็นไง
จริงหนูได้เล่นกับหลายคนแล้วแล้วก็สนุกทุกคนเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็คือกั้นขำกันเอง เพราะบางทีเราเล่นไปมันแบบ มันขำเพราะมันเข้าปากแล้วเราก็ get มุกจริงๆมันเลยขำมากอะไรเงี้ย มันต้องแบบพยายามกั้นขำเพื่อให้มันผ่าน take ผ่านอะไรเงี้ย
แต่ละเหตุการณ์บนเครื่องบินเป็นไงฮะ
บนเครื่องบินสนุกอะค่ะ เครื่องบินในชีวิตจริงหรือว่าใน
ในซีในซิทคอม
อ๋อ <laughs> มีหลายเหตุการณ์มากเลยค่ะ คือหนูสับสนว่า มันมีคนทำแบบนี้จริงๆไหม แล้วสายการบินไหนชื่ออะไรเราอยากรู้จัก ว่าเราอยากเห็นชีวิตจริง ๆ ว่าคุณทำแบบนี้จริงๆหรอ ใช่ค่ะ
การเป็นแอร์เป็นไงฮะความรู้สึกในฐานะ
คือจริงๆเนี่ย บทมันค่อนข้างแบบสวยเนาะเราได้เป็นแอร์จริงๆ คนแรกของสาวอ้วน plus size แอร์ คนแรกของโลก เรารู้สึกว่ามันแบบ เออ เราก็อาจจะต้องแบบคิดว่าตอนแรกจะต้องสำรวมหรือเปล่า แต่บทเหมือนไม่ค่อยให้เราสำรวม บทเหมือนให้เราแบบว่าเป็นบ้าเป็นบออะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นแอร์ที่เข้าทางมากๆเลย ใช่ค่ะ
รบกวนพี่ป๊อกเข้ามาอีกทีกับฝากหน่อยฮะที่คอมเรื่องนี้
ค่ะ ก็เอาเป็นว่าถ้าเผื่อใครโหยหา อ่าซิทคอมกลิ่นอายแบบเดิมๆนะคะ แบบมุกคลาสสิกอ๋อเชิญทุกคนเข้ามาใกล้ๆค่ะ เขาบอก
ทุกคนเข้ามา
ขอเชิญทุกคนเข้ามาใกล้ๆนะคะ
ทุกคนก็ล้อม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 ได้เลยโอเคครับ
แล้วทำไมนิวต้องเอามือไป
รักเขา
<laughs> ค่ะก็ อยากฝากนิดนึงนะคะ ซีรีส์เอ่อซิทคอม Jet Lag นะคะสำหรับใครที่โหยหา ซิทคอมในกลิ่นอายแบบเดิมๆ ที่เราเคยดูมุกคลาสสิกตั้งแต่สมัยที่เราเป็นเด็กๆนะคะ รับรองเรื่องนี้ตอบโจทย์ แล้วก็มีความใหม่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย แล้วรับรองว่าภาพสวยนักแสดงสนุก ก็อยากให้ลองเปิดใจแล้วก็ติดตามชมกันดูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ